สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพิญโย
ครับ
สวัสดีค่ะแฟนรายการส่องทะลุฟ้าทุกท่านค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเดือนพฤษภาคมชาวราศีต่างๆ ชีวิตการงานการเงินโชคลาภสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับ
สุขภาพ ค่ะ
เราเริ่มกันที่
ราศีเมษค่ะ
ประจำเดือนพฤษภาคม ซึ่งปกติก็พฤษภาคมก็จะเป็นเดือนที่เปิดเทอมกันนะครับผมก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็เริ่มหนักใจนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ <laughs> หนักใจนิดหน่อยค่ะ
มีมีค่าเล่าเรียนค่าเทอม
มีค่ะเราเรียนค่ะ
ใครขึ้นชั้นใหม่ก็อาจจะต้องเสื้อผงเสื้อผ้ามาดูกันนะครับว่าเงินในกระเป๋าเราจะตุงขนาดไหนครับอ่าเชิญครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ พอไหมค่ะ ได้ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนจับให้นะคะสำหรับชาวราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
ครับ
การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเป็นอย่างไรเรามาดูกันค่ะ
โชคลาภอ่า
โอ้โห ต้องบอกว่าเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
ครับ
สำหรับชาวราศีเมษค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ได้ไพ่ The Justice นะคะ
อืม
เอ่อคุณเหมาะที่จะทำงานในด้านของกฎหมาย
อืมฮึ
ความซื่อสัตย์ความซื่อตรงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้คุณธรรมจริยธรรมนะคะ
อืมฮึ
แล้วต้องบอกว่าการงานในเดือนพฤษภาคมของคุณนี้เนี่ยค่ะ คุณจะได้รับความอุปถัมภ์นะคะ หรือถ้าคุณได้มีโอกาสใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่เป็นสตรีที่มีอายุ
ครับ อืมอืม ครับ
สูงกว่าคุณนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้นะคะ และที่สำคัญคือคุณนะคะอาจจะมีเรื่องถ้าถ้าไม่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ คุณจะต้องเกี่ยวข้องอะค่ะ เกี่ยวข้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานที่ที่ต้องใช้กฎหมาย
อ
นะคะ ในืการในการในการในการทำให้สิ่งต่างๆที่คุณดำเนินการอยู่เนี่ยมันสำเร็จได้นะคะ
ม ครับ
คือต้องมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายแน่นอน
อืม
นะคะในเรื่องของการงานนะคะ
อืมอืม ครับผม
ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กวัยรุ่นถือเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ใหม่ๆที่จะทำให้เอ่อเขาอะค่ะสามารถที่จะได้เงิน
อืม
ทำงานได้เงินมา หรือไม่ก็เป็นพ่อค้าวานิชนะคะ มีไอเดียในเรื่องนี้
อืม ครับ
เก่ง
ครับ
ดีนะคะ
ครับ
นี่ค่ะในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะบอกว่ามันเป็นการเอ่ออาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่เป็นการเริ่มต้นที่จะได้เงินมานะคะ
อืม
หรือถ้าจะบอกว่า เอ่อถ้าคุณกำลังดำเนินการอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
คุณมีโอกาสที่จะมีรายได้ในระยะเริ่มต้นได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ
อืม อ๋อ ยิ้มได้ครับยิ้มได้
ต่อมายิ้มได้ค่ะยิ้มได้
ยิ้มได้
ค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของความรักค่ะไพ่ใบนี้ The Judgment เนี่ยเป็นการปลุกพลังค่ะ
อืม
ปลุกพลังในเรื่องของความรัก
ครับ
นะคะ คุณเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณมีพลังมากๆเลย เห็นไหมคะว่าเอ่อเขาเรียกว่าเทพบุตรกลางปีกเลยนะคะมีพลังในเรื่องความรัก
อืมครับ
มีพลังในการปลุกตนเองนะคะ ให้ตื่นเต้นเร้าใจอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นะคะในเรื่องของความรัก
อ่าท่านแปลว่าแปลว่าถ้าสมมติเป็นคนโสด
ถ้าสมมติเป็นคนโสด
คนโสดก็จะแบบ อาจจะเจอ
ใช่ค่ะมีความ
มีมีความรู้สึกโหยหา
มีความรู้สึกโหยหาใช่ค่ะ
ไม่ว่าหญิงหรือชาย
ใช่ค่ะนะคะ
แต่ถ้าสมมติมีคู่อยู่แล้ว
มีคู่อยู่แล้วก็จะแบบเหมือนกับว่าตื่นเต้นเราตื่นเต้นหรือว่า
กระชุ่มกระชวยขึ้นมา
กระชุ่มกระชวยขึ้นมาแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเติมเต็มขึ้นมาใช่ค่ะ
อ๋อเติมเต็มด้วยกันและกัน อ๋อครับ
นะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะสำหรับความรัก
ครับผม
ต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ว้าว สุขภาพ
ไม้เนี่ยค่ะแปดไม้ลอยจากฟ้ามาเนี่ยนะคะ
ครับ
บอกว่า สุขภาพของคุณเนี่ยยังเข้มแข็งยังแข็งแรงอืยู่
อ ม
นะคะ แล้วก็เหมือนกับสิ่งที่ คุณได้มาจากฟ้าประทานมาในอดีตชาติหรืออะไรก็ดีเนี่ยนะคะ
อืม
มันส่งผลให้คุณนะคะ ก็ยังมีสุขภาพที่เข้มแข็งนะคะแข็งแรงนะคะ
อืม ครับ
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆในเดือนพฤษภาคมนี้ผ่านไปด้วยดีนะคะ
โอ้
ต่อไปในเรื่องของโชคลาภนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่า คุณได้ไพ่เอ่อ เก้าไม้เท้าเนี่ยค่ะ
ตามมา
มันยังไม่สิบไม้เท้า
อืม
เก้าไม้เท้าเนี่ยแปลว่ามันก็เกือบจะสมบูรณ์ แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์
ฮะ
นะคะ
ฮะ
ในแง่ของโชคลาภเนี่ยค่ะ
ครับ
มีโอกาสที่จะได้มา
อืม
นะคะ หรือ อย่างที่อาจารย์เคยเกริ่นๆไว้ในทุกๆ ครั้งนะคะว่าคำว่าโชคลาภเนี่ยค่ะ มันไม่ได้หมายถึงโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคอย่างเดียวแต่มันจะหมายถึงโชคลาภในสิ่งที่เราคาดหวังไว้
อืม
อาจจะเป็นโชคฟลุกๆจากงาน อาจจะเป็นโชคฟลุกจากตรงไหนก็แล้วแต่
อื
นะคะ มันก็จะมีโอกาสได้มา
ม
ถึงมันจะได้มาแบบไม่สมบูรณ์
ครับ
นะคะ หรือได้มาไม่เต็มที่ในสิ่งที่เราคาดหวัง หรือในจำนวนที่เราคาดหวังไว้แต่มันก็มีโอกาสได้มานะคะ
ครับ
นี่ก็คือเอ่อความการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
อืม ความรัก ครับยินดีด้วยครับ